วิธีการทำกังหันดอกไม้นะคะ ทาน้ำพริกเผาให้เต็มแผ่นเนาะ เอาแฮมวาง ทีนี้เราก็จะบากนะคะ ห่างจากขอบเนี่ย1 เซนแล้วก็บากเป็นมุมแหลมแบบนี้ กดลงไป เฉือน ทำทั้งหมด4ด้านนะ โอเค พอ4ด้านแล้วปุ๊บ เราจะยกขาข้างหนึ่งของน้องขึ้นมานะ ขาข้างหนึ่งทับปลายนะคะ แล้วก็กดลง ทับปลายกดลง พออันสุดท้ายทับปลายแล้วก็สอดเข้าไปที่ชิ้นแรกนะ จัดระเบียบสังคมนิดนึง เท่านี้ก็จะได้ขนมปังกังหันดอกไม้นะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย